เออ
น้องไม่เอา กิน เมื่อกี้ไปดูที่ใครบีบแก
คนอยู่ถนนไง
มากินผัดซีอิ๊วด้วย
ผิดแล้ว
ทำมาทำไมซีอิ๊วเนี่ย
เอ้าอันนี้ก็มันมันไปทางข้างนอกนิดนึง
ซีอิ๊วกุ้ง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทางนี้ เอ้ยหนู
สวยแล้ว
หนูทางนี้
สวยแล้ว
เอ้ยฉันเลยฉันเลยดู
แล้วเร็วเขียนตัวนี้เลยเร็ว
เขาบอกให้แบบนี้แล้วก็ลงนี้
เออ
กินได้ไหมอ่ะ
เออเอาตัวต่อไป
เห็นมันเบี้ยวอ่ะ
<laughs> ตัวต่อไป
มึงอะไรมา
นี่ตัวนี้ยังไม่ได้เลย ตัวนี้ก่อนนี่
อ้าว
มึงอะไรมาไง มึงผมจริง
เลอะเทอะแล้ว
ค่ะคือ ไอ้แก้หรือไร
พูดดีๆ เอาเร็วๆทำดีๆนี่มันโดนเนี่ย
สอยลอยเส้นละ
เอา ทำดีๆ
ไม่ลอยเส้น
นี่ไง
เด็กเด็ก
แล้วกูแอนดุเอาไว้
โอเค สวย เอาไป
ไอ้น้ำดีกว่า
เฮ้ย อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เลย เร็วครูดูอยู่เนี่ย ตัวนี้ก่อน
ไอ้เหลือระบายสีนะมึงงานเข้าแน่
ไม่ระบายหี ทำไมระบายหีนี่แหละ
งานเข้าแน่
อืม
อ่าต่อไป
ว้าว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  เมื่อกี้ไหนผู้ชายกวนเล็บพลัมนิดนึงอ่ะ
เนี่ย
พอหลุดว่ะ
โอเค สวยงามมาลำชอง
เขาพามันหลุดเขาบอกครูครูเมื่อกี้มันย้ายไปทางนี้อ่ะ
เออ
แต่เหล็กกวนเล็บพาหลอกทำไมเขาย้ายไปทางนี้อ่ะ
เนี่ยค่อย
เออ เขียนก่อนเขียนก่อนเร็วเดี๋ยวครูเห็นนี่
แล้วก็กงเลย
ห้ามเขียนผิดนะ เดี๋ยวครูดูคลิปนี่
มาสายไม่ทัน นะ
โอเค
ค่ะ
ฮะ
เอา
เอา
ไปทางนี้กูผิดอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรนี่ เอาให้มันมาถึงกัน
มันผิดอ่ะ
เดี๋ยวมันมาหากัน
เราไปหากัน
เออเอาเอาตัวต่อไป
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวดู
ตั้งใจกินนี่น้ำอะไรก็ไม่เอานะน้ำอะไรก็ไม่เอา
ไม่เหมือนกันเลยอะคะเนี่ย
ยังเหมือนกัน
วาดเก่งนะทำไม่ดี
อันนี้ก็อะไร
แต่มันวาดเก่ง ทุกคน
โอเคตัวต่อไปแล้วครูดูคลิปนะ
อันนี้ก็ดูเหมือนกันไหม
เหมือนกันไงเดี๋ยวส่งให้ครูดู
อร่อย
โอเค
ครูค่ะครูค่ะไม้ยาไม่เจอค่ะไม้อันเล็กแค่นี้มาเลยค่ะล่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันไปเดินตะวันจะเก่งนะ
ก็หนูเห็นกาบอยแค่ไหน
อ่า เอาเร็ว เหลือสามตัวจะเสร็จแล้วจะระบายสี
เอาไปเลย
ส่งครูบอกคุณครูขาเสร็จแล้วค่ะเอานั่งทำท่าอะไรให้ครูดูเลย
ก็ฉีดยามา
เออ
มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว
เดี๋ยวคิดก่อน
ไม่ใช่แล้วอันนี้เริ่มอันนี้แล้ว
นะคะเฮ้ย วันนี้
ไปใส่น้ำมัน
ไหนตรงนั้นให้ให้กระตามมาเหรอเดี๋ยว แล้วค่อยไปไป ค่อย ค่อยป้ายเขาเห็นก่อนเลย
เอาจะเสร็จแล้วเอา
อย่างอื่นเราค่อยผัดค่อยไปก่อนเลย
อีกสองตัวเร็ว
แล้วก็พวกเขาต้องดูกล้องไม่เห็นป้าย
เร็วครูดูอยู่นี่
แต่ก็ถามลูกค้าให้ป้าย เขาขาดทุกเสียงมา
ไอ้กี้มันแหลมๆมันขี้หมูเหมือนฉีดยา
เนี่ย เอาครูไม่เห็น น้องตัง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้ว
ไหนดูสิ
เอาไปดิคุณไม่เห็น แต่คุณพูดโอ้เก่งมากเลย วันจันทร์นี่เลิกเรื่องแรกกี่โมงอะ
โอ้ช่วยแล้ว
วันจันทร์อ่ะ
เอามาระบายสี อย่าออกนอกเส้นนะ
เมื่อกี้หนูไปออกแล้วแค่นั้นหนูรีบไหม
เนี่ยไม่ต้องรีบไม่ออกนอกเส้นเลยแล้ว
อืม เพราะหนูกลัวพูดไปหมดเพื่อนก็ยังไปดิ
อืม
ขอไปกล้องดิ สบายบาบาเหมือนที่บ้านเหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ต้องพูดจริงนะเว้ยไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย
เนี่ย พูดจริงสิ
ถ้าพูดจริงอะเดี๋ยวมันก็ระบายเลย
เราไปโรงเรียนไหม
ไม่ไปโตแล้ว
สบายมันก็เลยเหล่ว่ากับใบไหม
ไปมาแล้วไง
ไปมา
ตอนแก่ไม่ไปแล้ว
เหรอ ก็เละๆยังไปอยู่เลย
แก่ไม่ไปแล้ว
เมื่อกี้ยังกลัวเล่นแค่นี้ลุงเหมือนที่ตังเลย เมื่อกี้อยากเล่นหนูลืมแบบพ่ออ่ะเพราะหนูอยากไข่เลย
เอาระบายเข้าเร็ว
เอาหีไหนดีนะ หี เอ้ยหีฟ้า ว้าวว้าว เมื่อกี้ใครตีกองอยู่ข้างบนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ลงลงมาข้างล่างเขาตีกองอยู่ข้างบนอ่ะ
อืม อืม
ไม่รู้ใครตี โต๊ะไป โต๊ะไป
เร็วๆเข้า เขาถ่ายคลิปอยู่น้องเร็ว
เธอก็พูดพูดหนูได้ ก็หนูทำหนูแบบนี้ ก็เขา ไม่เพื่อนเขาทำรถขี่ลุงอ่ะ นายกนายกนา โอเค ผู้บอกว่า ที่มันเห็นแหลมเลยแค่แหลมมันกินเข้มนะ
อืม
ถูกกับบ้านมาค่ะ
เธอทำกับข้าวเสร็จก่อนใคร
แต่ก่อนไม่กินเลย
เออนั่นแหละ แน่นอนแปะนิ้ว
มันมาอ่อนนั่งแข่ง
ไม่เป็นไรช้าช้า
ทำไปเถอะโอเค
อืม
อืม อืม
ที่เหลืองอะ
อืม เมื่อกี้หนู หนูซื้อแค่หูมาเพราะหนูกระเป๋าหนูมีแล้วหนูลืมไหม เมื่อกี้เห็นแล้ว
นี่ระฆัง
สีนึงอันนี้
<coughs> กระทะกระถ้วย
อันนี้ อันนี้ควายอันนี้อันนี้ใครคัง
กระทะ
นะคะ
ระฆัง หมวก
เฮ้ยแล้วก็ดิ
หมัวอะไรมัว
อ่ะเร็วนี่ครูดูอยู่นี่
ครูดูเลย
แล้วส่งมาให้ครูดูไงระบายระฆังดิ
บ้าละเขา
อืม
แล้วก็ โอ้ยขาผิดนะ เห็นว่ามันเป็นคนไม่ใช่เหรอ มันใช้ได้เหรอ โรงเรียนก็มีขีดเนื้อเหมือนกันนะ
โรงเรียนก็มีสีเดียวเอง
ก็ใช่ สีน้ำตาลแล้วก็สีเหลือง
เขาใส่ถังไว้อะ
อืมเขาขายของผีเลย
อืม เราอยากได้อะไรเราก็ไปหยิบเอา
อืม เขายกมาให้เขายกมาให้
อืม
เขายกมาให้
อ๋อ
เอาไว้ คนขายนอนหลับ
อืมเอาเร็ว
นอนหลับไหม นอนหลับก็ไม่มีเสียงอ่ะ เออกินแล้วก็มี
เอาเร็วจะเสร็จแล้ว
ก็ว่า อยู่
นี่พวกกินข้าวกัน
หืม
พวกกินข้าวกัน
แล้วก็ขนมปังแล้วที่มีนมอ่ะเป็นกลมๆหลายชั้นอ่ะหนูก็กินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าข้าอิ่มแล้วก็ทิ้ง
นะ
อืม อนุบาลหนึ่งทิ้งแล้วเขาอิ่มแล้วไง เพราะว่าเขาอิ่มแล้วไงเขากินแค่นี้
เขาเลี้ยงอะไรอ่ะ
เขาเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงอันนี้คือโรงเรียน เขาเป็นคือฮอกเขาเหรอ
เอาถึงยังเสร็จหรือยังอ่ะ
ยังระบายระฆังอยู่
เอาเร็วๆก็ดิ
เห็น คิดก่อนเอาสีไหน
ชิบูชิโน
ถึงจะระฆังมีโบกไม้ติดด้วย หืม บีบีบีกินบ้าง ขอไปกินน้ำก่อน ว้าวว้าวว้าว ว้าว หมามันเห่าไหม
ไปละเมอ รู้ว่าฝันรัก
เร็ว เร็วที่ครูดูอยู่ในคลิปยาวแล้ว
อืม
เร็วที่
ยามันเขาจับดาบ
ระบายเข้าเราจะเสร็จแล้วนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บโถไว้ใบดีดี
เอามือเนี่ยมาตี
เก่งแล้ว
นี่อีกนี่ นี่ยังไม่ระบายเลย
ปั๊บปั๊บ โอ้ย
เขายังไม่ได้ทำตอนดู
น้องตัง
ทำต่อแบบง่ายๆด้วยแล้วแล้ว
นี่ น้องตังอย่าเลอะเทอะนะ
นะ อ่ะ
ระบายดีๆเนี่ย
ทำมีกับบ้านของอันนะ
อืม
แต่ครูไว้ความให้ให้ทีมเรียน เดี๋ยวเคยมาเหอะแล้วก็ให้กลับบ้านเลย
อืม
นี่นั่นคือก็ใกล้
อืม
ครูบอกว่ายัง เข็นเลย
อ่ะต่อไปหม้อ
เหลืออันเดียวเว้ย
เออเหลือสองอันนี่กระทะกระทะ
เมื่อกี้เรามาเข็นแล้วก็เหลืออันเดียว
เออเอออ่ะกระทะ
อืมอืม อืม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  อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ของเข็นแล้วก็กลับบ้านเลยกลับบ้าน
อืม เนี่ย อืม
ไอ้วาเมื่อกี้
เออ
ไอ้วา
กลับบ้านมาพูด
ไอ้วาเมื่อกี้ยังยืนอยู่หน้าประตูที่โรงเรียนด้วยกันอ่ะ
เออ
ไม่กลับบ้านเขายิ้มอ่ะ
ใช่ เออ
คนนี้เขาไปยืน
เอาแล้วค่ะแล้วแล้วแล้ว
เข็นแล้ว
เดี๋ยวจะตบมือให้
เข็นแล้ว
ยัง
เหลืออีกสองลูก
นี่นี่นี่เอาเร็ว
มันก็เหลือก็เลี้ยวแล้ว
อ่าเก่งเก่งเลย
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ต่อไปนี่ถ้วย
เอาเร็ว
ไหน
นี่ไงถ้วยเนี่ย กับถ้วยเนี่ย
อ่ะแล้วนี้ตอนนี้ดูไปแล้ว
ไม่ไม่ดูตอนไหน
มาตอนไหน
อ๋อ
ไปเลย
ระบายถ้วย
ศุกร์ที่สี่วันนี้
ถ้วย
ก็ดูไปแล้วไงเมื่อคืนเนี้ย ดูไปแล้วดูไปแล้ว
กำหนดศุกร์ที่สี่
ก็ดูไปแล้ว ดูไปแล้ว เดี๋ยวยังน้องตัง
เราเหลือค่อยวันเดียวนะ
เออเร็วเก่ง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 
เหลืออันเดียวของใคร เพราะว่าดูของแม่หมด ไม่ต้องหิว ทำไมเก็บก็เก็บ
อืม
เก็บก็เก็บ
เพราะมันจะเสร็จแล้วไง
แดงนี่เล่าผิดเล่าช้า
เราต้องไปตอนที่
แค่แกก็ดูตัวอย่างตอนต่อไปสิ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เอ๊ะ
ไปถือไว้ให้ยายดู
หนูยังไม่เห็น
เราทำต่อไป
แต่ว่า